สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อสมศักดิ์ครับ นามสกุลเกตเพชร
ครับ
อยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อืม
อืม
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อน้อยครับ
ลุงน้อยหรือลุงศักดิ์ดีคะ
ครับ
ทั้งทั้งสองชื่อนะครับแต่ว่าตัดลุงออกได้ไหมครับ
ลุงน้อยหรือลุงศักดิ์
อ๋อ
เป็นพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ได้เลยค่ะจัดให้ค่ะ
พี่ศักดิ์แล้วกัน
พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์
ครับครับ
อ่ะโอเค
พี่ศักดิ์วันนี้พี่ศักดิ์มากับใครครับ
มากับลูกชายครับ
อ่าพี่ศักดิ์ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
หกสิบเอ็ดครับ
อ่ายังหนุ่มอยู่เลย
ครับ
ขอบคุณครับ
เอ่อเข่านี้ไว้นานยังครับ
<laughs>
อ๋อคราวนี้แหละครับประมาณหกเดือนนะครับ
ครับทำไมไว้เข่าฮะ
เอาไว้เวลาเป่าขลุ่ยคนจะได้จำง่ายครับ
อ๋
อ้า
เพราะ
อ
ว
คนหน้าตาดีอย่างนี้มันเยอะเหลือเกินประเทศไทย
โอ้โห
อ๋อจะได้มีเอกลักษณ์จะได้มีเอกลักษณ์
ครับเอาไว้นิดหน่อย ถูกต้องครับ
ครับ
โอ้ลีลาเหลือเกินนะคะ
เอ๊ะเมื่อกี้บอกเป่าขลุ่ยเหรอฮะ
ใช่ครับ
คุณลุง
มันเป็นขลุ่ยซึ่งหลายๆคนเขาเป่าไม่ดังกันผมเป่าดัง
เป็นขลุ่ยอะไรครับ
เขาเรียกขลุ่ยผิวครับ ครับ
ขลุ่ยผิวมันมันต่างจากขลุ่ยอื่นยังไงครับ
ต่างกันตรงที่ผิวครับคือถ้าเราไม่ปิดผิวไม้ไผ่เนี่ยขลุ่ยจะเป่าไม่ดัง
อ๋อ
อ๋อ
ครับแต่ถ้าขลุ่ยธรรมดานี่เขาจะมีลิ้นอยู่แล้วเขาเป่าได้เลย
ครับ
เริ่มเล่นขลุ่ยได้ยังไงคะ
เริ่มเล่นขลุ่ยก็ หลายปีแล้วครับก็ตอนนั้นยังทำงานอยู่บริษัทโตโยต้านะครับเดือนละ สามพัน บาทสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
และเช่าบ้านอยู่เดือนละพันกว่าบาท
อ่า
ครับ
อืม
อยู่ไม่ได้ครับก็เลยตัดสินใจบอกคุยกับแฟนว่า
อ๋อ
เราจะ ต้องหาอาชีพเสริมละ
อ่า
ครับ
ผมก็เลยไปสนามหลวงเห็นเขาเป่าขลุ่ยอยู่เขายืนเป่าเขาขายขลุ่ย
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยไปยืนดูเขาเป่าเลยความคิดว่าเราต้องยึดอาชีพนี้
เลยเหรอคะ
ฮะ มันมีความสุขอะครับเขาเป่าไปเขามีความสุขหน้าตาเขาอิ่มเอิบไปถ้าเรามีโอกาสได้เป่าขลุ่ยให้คนฟังอย่างที่คนอื่นเขากำลังฟัง
ครับ
คนขายขลุ่ยอยู่ขณะนี้ผมคิดว่าผมมีความสุขที่สุดแล้วล่ะและเขาเขาได้สตังค์
อ่า
อ๋อ
ยี่สิบบาทต่ออัน
เลยตัดสินใจ
ลองดู ไปยืนดูเขาอีกสองอาทิตย์
ฮะ
ดูเขาด้วยช่วยเขาขายด้วย
เหรอฮะ
ครับก็เลยลองลองทำเล่นๆดู
ครับ
ตอนตอนนั้นยังทำงานอยู่นะครับใช้อาศัยเสาร์อาทิตย์
ครับ
ที่
อืม
บริษัทเขาหยุดก็มายืนขายที่ป้ายรถเมล์
ขายได้ไหมคะ
วันแรกได้ยี่สิบบาท
อ่า
คืออันเดียว
อันเดียว
อ่า
ขายได้อันเดียวเลย
ครั้งแรกอันเดียว
เขาเขามาบอกคุณลุงว่าเขาซื้อเพราะอะไรฮะ
เขาชอบคนเป่า
คุณลุงเป่าให้เขาดูด้วย
อ๋อ
ใช่ครับแต่ผมเป่าไม่เพราะนะผิดผิดถูกถูกแต่ใจมันอยากเป่า
อ๋อ อื
อ๋อ
ม
ก็ก็เลยเป่าตามอารมณ์ตัวเอง
อ่า
ณ ณ ณ เวลานั้นไม่มีเพลงลูกทุ่งลูกกรุงมันยังจำจำไม่ได้อาศัยหนังจีนอย่างเดียว
อืม
ตอนนั้นเป่าเพลงอะไรฮะ
กระบี่ไร้เทียมทาน
โอ
อ๋อ
้ ยเพลงดังเพลงดัง
เออแล้วแล้วพอหลังจากนั้นได้ยี่สิบบาทท้อไหมคะโอ้โหขาย
ไม่ดีใจแล้วครับเกิดมายังไม่เคยได้ยี่สิบบาทต้องรอหนึ่งเดือนถึงจะได้สามพัน
โอ้
ยี่สิบบาทนี่ยิ่งใหญ่มากเลยครับ
โอ้
กลับไปบ้านผมไม่ได้ใช้ยกให้ภรรยาเลย
โอ้โห
อ
ครับบอกว่าเก็บไว้ก่อนไว้เป็นพลังใจถ้าเรายิ่งใหญ่มาเอายี่สิบบาทนี้มาดู
ื ม
โอ้โห
มันคือเงินเหมือนเงินก้อนทำงานก้อนแรก
ใช่
จากน้ำพักน้ำแรงแท้ๆเลยแล้วหลังจากนั้นยังไงต่อคะ
ครับ
ก็คิดว่างั้นให้แฟนช่วยผลิตเพราะแฟนเขาอารมณ์ละเอียดละอ่อน
ครับ
เออ
จากอะไรยี่สิบบาทกลายเป็นอะไรสามสิบห้าบาทหกสิบห้าบาท
โอ
อ๋อ
้
ครับ
โอ้โห
ก็เลยคุยกับแฟนบอกว่างั้นเรามาช่วยกันทำขลุ่ยจริงจังเลย
ยังขายอยู่ทุกวันนี้ไหมคะ
ทุกวันนี้ส่งไม้ไม้ต่อให้ลูกลูกชาย
อืม
ซึ่งวันนี้มาดูผลงานของพ่อด้วย ขอบคุณครับ
โอเคหนูขออนุญาตถามต่อนะคะ
ครับ
ครับ
ว่าเมื่อกี้ก็ดูแล้วแบบทุกอย่างก็ขายขลุ่ยเป็นไปได้อย่างดีงามเลย
ก็ดี
ทำไมวันนี้ถึงเลิกซะละคะ
ครับ
คือตอนนี้ที่เลิกเพราะว่าร่างกายผมไม่ไหวแล้ว
เป็นโรคอะไรครับ
ครับมีหลายตำแหน่งอะครับเป็น
มีเป็นตำแหน่งเลยเหรอครับเนี่ย
มีตำแหน่งมีตำแหน่ง
ครับ
ครับผม
โรคเกาต์เบาหวานความดัน
โอ้โห
มาครบเลย
มาเป็นชุดเป็นแพ็กเกจครับ
<laughs> เป็น
และ
โรคเป็นแพ็กเกจ gift voucher ไป
ครับ ตบตบตบท้ายด้วยรางวัลใหญ่
อะไรฮะ
อะไรคะ
โรคไตครับ
โอ้โหอันนี้
ต้องฟอกไตอยู่ดูห้าปี
โอ้โห
ฟอกนี่ขนาดไหนฮะทุกเดือนทุก
ทุกสี่ชั่วโมงต้องฟอกตลอด
ฮะ
เฮ้ย
ครับ ตื่นมาหกโมงเช้าต้องฟอกพอสิบโมงเช้า ก็ต้องฟอกอีกครั้งหนึ่งย้ายไปอีกสี่ชั่วโมงก็เที่ยง แล้วก็บ่ายบ่ายสามมาถึงหกโมงเย็นวนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
คือทำเองเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับแต่ใจยังยังอยากจะขายขลุ่ยอยู่
อ๋อ
ก็เลยขอไปปรึกษาคุณหมอขอบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นแบบฟอก ทางเครื่อง ไปวันจันทร์อังคารพุธอาทิตย์หนึ่งสามวันนะครับแต่ค่าใช้จ่ายสูง
อ๋อ
ครั้งละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
โห
โอ้
แต่ว่าฝึกสามวันอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าไม่ต้องไปเราไปขายขลุ่ยได้เลย
ลุงก็เลยเลือกวิธีนี้
โอ้โห
เลือกวิธีที่สอง
แล้ว อาการนี้ยังเป็นอยู่ไหมครับหรือว่า
ต้องฟอกต้องยังยังต้องฟอกอยู่ไหมครับ
ณณเวลานี้ไม่ได้ฟอกแล้วครับพอดีมีลูกชาย ที่ น่ารักครับ ช่วยบริจาคไตให้หนึ่งลูก
โอ
ครับ
ผมเลยกลับมาเป็นคนอีกครั้งหนึ่ง
้ โอ้สาธุกับลูก
โอ
ค้รับ
คือคุณลุงไปขอหรือว่าลูก อาสาเลย
ลูกไปฟังคุณหมอพูดแล้วเลยอาสาบอกว่าพ่อให้ชีวิตผมผมคืนชีวิตให้พ่อส่วนหนึ่ง
โอ้ล
แค่นิดเดียวเองูไตข้างเดียวเอาไปเลย
ก โอ้โ
โอ
ครับ
ห
้
อยากถามลุงศักดิ์ว่า ตอนที่ลูก บอกว่าพ่อผมอยากให้ให้ไตพ่อเนี่ยลุงศักดิ์รู้สึกยังไง
ความรู้สึกมันไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบได้เลยครับน้ำตามันไหลออกมา มันไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไรว่าความดีใจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งยังไงก็ไม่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 เทียบได้เพราะ
อืม
ช่วงที่จมอยู่กับการฟอกไตนี่มันมันมันตายไปแล้วครับครึ่งหนึ่ง
อืม
อีกครึ่งหนึ่งคือลมหายใจแค่นั้นเอง
ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติ
ตอนนี้ใช้ชีวิตปกติแต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายยาเดือนละหมื่นกว่าบาทตลอดชีวิต
อืม
แต่โชคดีที่ทางรัฐบาลเห็นใจออกให้ฟรี
โอ
ครับ
โอ้
้
แต่ว่าอาจจะมีเสริมนิดๆหน่อยๆถ้าถ้าเป็นยาพิเศษ
ครับ
มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย
ช่วงที่คุณลุงไม่ได้ทำงาน ทำอะไรเอารายได้มาจากไหนอะคะ
พอดีผมโชคดีได้แฟนเป็นคนดี ครับทั้งๆที่ผมทำอะไรไม่ได้สักอย่างละแฟนก็ไม่ทอดทิ้ง แฟนก็ไม่สลัดยังอยู่ไปขายผ้าแทน
อ
เสร็จแล้วก็มีรายได้จากการขายเสื้อผ้าผ้าพื้นเมืองของเชียงใหม่ได้ได้นี้ก็ดูแลผม
ืม
ลูกผู้หญิงแล้วก็ลูกผู้ชายแล้วก็ดูดูแลแต่ตัวแกเองด้วยครับ ทั้งหมดสี่ชีวิต
อ
โอ้
ครับประทังมาได้ห้าปีแล้วครับ
ืม โอ
ครั้บ
ประทังชีวิต
ชื่นชมภรรยาจริงๆนะ
ครอบครัวนี้นะโชคดีนะคะน่ารักมากเลย
คือตอนนี้ผมมีดวงใจอยู่ดวงหนึ่งที่ผมรักมากที่สุด รักยิ่งกว่าชีวิตผมอีกตอนนี้นะครับ
ครับ
ก็คือหลาน
อืม
ซึ่งแกเป็นคนเกิดมาที่น่ารักที่สุดในโลกเลยครับ
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงครับ
ชื่อ
อืม
น้องวันใหม่ครับ
อืม
ชื่อน้องวันใหม่
อายุเท่าไหร่ละคะวันใหม่
อายุณเวลานี้หกขวบครับ
อ่า
แต่แกโชคดีเกิดมาไม่ต้องรับรู้อะไร คือการพัฒนาการทางสมองคุณหมอว่าช้า มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแกก็ไม่รับรู้ยิ้มอย่างเดียว ครับ
ครับ
ค่ะแกสื่อสารได้มากน้อยแค่ไหนคะทุกวันนี้หกขวบ
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยเหรอคะ
ครับ
เคยพาไปหาคุณหมอ
ไปมาทุกหนทุกแห่งที่ประเทศไทยที่เขาบอกว่าหมอหมอที่ตรงกับสายงานด้านนี้ผมไปมาหมดแล้วครับหมอบอก คุณตาต้องทำใจนะคุณตารับความจริงได้ไหมได้คุณหมอบอกว่าโรคนี้ไม่มีทางรักษา รู้สึก เครียดนะครับ เครียด ก็ต้องคุยขึ้นมาเป่าเล่น บอกตาทำได้แค่นี้นะลูก เป่าคุยให้หลานฟัง
โอเคค่ะ เอาละค่ะแล้ววันนี้ สิ่งที่คุณลุงศักดิ์ จะมาแสดงให้กับพวกเราก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของขลุ่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ก็อยากจะได้ นมกับ แผ่นเพิร์นะครับให้ให้หลานเพราะหลานต้องใช้
อืม
ครับ
อ่า
อืม
ขอให้โชคดีครับ
พร้อมไหมครับที่จะโชว์ฝีไม้ลายมือให้พวกเราได้เห็นกัน
พร้อมครับแต่ว่าผมอาจจะเป่าไม่เพราะนะครับเพราะว่าส่วนส่วนใหญ่ผมเป่าเพื่อขาย
อ่า
ถ้าเป่าแล้วให้คนชมหล่อๆสามคนนี้ผมอาจจะเขินนะครับมันอาจจะไม่
อ่า เอาให้เต็มที่
ไม่เป็นไรครับเอา
หนูเชื่อใน
ลุง
เต็มที่ครับลุงศักดิ์
ใจของพี่ศักดิ์ค่ะ
ครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ครับ
คุณลุงศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านคณะกรรมการครับนี่คือขลุ่ยผิวครับ
ครับ
ความต่างที่ผมเห็นอย่างหนึ่งคือมันมีมีลักษณะคล้ายๆเยื่ออะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ผิวไม้ครับผิวไม้ข้าวหลาม
ผิวไม้ นี่คือเครื่องกำเนิดเสียงใช่ไหมครับมันมันจะสั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ท่านคณะกรรมการอยากลองดูบ้างไหมครับ
เออ
อยากค่ะ
ทีมงานเรามีเตรียมขลุ่ยไว้ให้
อ่า
ขออุปกรณ์ที่เตรียมไว้เลยครับขลุ่ยของลุงศักดิ์ครับเชิญครับ
ครับ
โอ
ทั้งหมด้นี้คือลุงศักดิ์ทำนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะเราเราต้องจับฝั่งไหนกันคะอันดับแรก
เราเราต้องยิ้มก่อนนะครับยิ้มเพื่อที่จะให้ปากเราตึงยิ้มธรรมชาตินะครับครับ อย่างคุณโกตินี่ประมาณแปดเดือนถึงจะดังนะครับ
ครับผม
ต้องสร้างรอยยิ้มก่อนนะให้ตึงๆก่อน
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยพี่หอยได้พี่หอยได้
เฮ้ย
มันมันต้องเป่าเบาเหรอครับ
โอ้โก้มาแล้วโก้มาแล้ว
นี่เยี่ยมแล้วมาแล้วครับ
แปดเดือนผ่านไป
ทำไมมันไม่มีเสียงสักที
ผมว่าพอเถอะครับ ผมว่าพอเถอะครับพี่หอยผมขอแล้วครับพอเถอะพี่
หน้ามืดไปหมดแล้ว
เรารู้แล้วว่าไม่ง่าย
ไม่ง่ายฮะไม่ง่ายฮะ
ต้องฝึกพื้นฐานสักครู่นะครับพี่ศักดิ์ครับ
ครับผม
เอ่อเพลงกระบี่ไร้เทียมทานนี่คือเพลงแรกที่เราเป่า
ซื้อเลยนะ
ใช่ครับ
ลองฟังกันนะครับกระบี่ไร้เทียมทานครับ โอ้โห มีเสน่ห์มากๆนะฮะเป็นเป็นเสียงขลุ่ยที่มีเสน่ห์มากๆนี่นี่คือเพลงแรกที่เราหัดถูกไหมครับ
ครับ
เมื่อสักครู่ตอนที่คุยกับท่านกรรมการมีบอกว่าใช้ขลุ่ยเป่าให้หลานฟังด้วยน้องวันใหม่
ครับ
เพลงที่เป่าเป็นเพลงอะไรครับ
เพลงชื่อเพลงเดือนเพ็ญนะครับ
โอ้
หุย
เดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญชอบอ่ะ
ครับ
เราอยากให้ลุงศักดิ์ เล่นเพลงเดือนเพ็ญ
อ๋อ
แต่ว่าจะเป่าขลุ่ยอย่างเดียวเนี่ยผมว่าจะไม่ครบรส
ครับ
ผมอยากจะมีนักร้องมาร่วม ร้องเพลงให้ลุงศักดิ์ด้วยทีมงานครับเก็บเก้าอี้ก่อนครับมา
เฮ้ยใครฮะใครฮะ
ศิลปินรออยู่ด้านหลังแล้วครับ
มา
จะมาร้องเพลงให้กับคุณลุงศักดิ์นะครับศิลปินท่านนี้พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีครับขอเชิญพบกับ ไอซ์ ศรัณยูครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณไอซ์มากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออเออพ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 วกเรา เก็บอารมณ์กันไว้บ้าง
ลุงเป่าได้ครับชาชาดาดา
ได้ครับ
เอาจริงเหรอลุง
เฮ้ย
เอาจริง
จริงป่ะเนี่ย
เอาจริง
เดือนเพ็ญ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 นะครับไอพร้อมนะครับ
เดือนเพ็ญนะครับ
พร้อมครับ
ฝากลุงศักดิ์ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับครับ
เต็มที่ครับเดือนเพ็ญโดยไอซ์และลุงศักดิ์ครับ
เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นนรา นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลม พัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเงา เร ไร ร้องดังฟังว่าเสียงเจ้าที่เฝ้าครวญหาลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้างกาย ข้า ยังคอยอยู่ไม่ นายไม่เลือนห่างจากเคลื่อนคลายคิดถึงไม่ไหวที่เรา จากกัน ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขา น้ำนา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานโลกที่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานโลกที่จากมา จะไปซบหน้ากับอก แม่ เอ๋ย
ไพเราะเหลือเกินครับขอบคุณมากครับลุงศักดิ์และไอซ์ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้โห ทั้งขลุ่ยผิวแล้วก็ทั้งเสียงร้อง
ครับ
เดือนเพ็ญนี่คือที่เป่าให้วันใหม่ฟัง
ใช่ครับ
เวลาวันใหม่ฟังแล้วน้องแสดงออกยังไงครับ
ยิ้มยิ้มหวานเลยเป็นความสุขที่ผมมีที่สุดตอนนั้น
อืมเป่าให้หลานฟังบ่อยไหมครับ
ครับ เกือบทุกวันนะครับ
อืมนี่คือดนตรีบำบัดอย่างหนึ่งคืออาการที่น้องวันใหม่เป็นเรียกว่าเลสซินโดรมครับเป็นภาวะพัฒนาการทางสมองช้าแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารแล้วก็การใช้ภาษาเขาจะพูดไม่ได้ถูกไหมครับแต่ผมเชื่อว่าขลุ่ยเนี่ยกับความรู้สึกที่คุณตาส่งถึงหลานเนี่ยหลานรับรู้ได้นะครับ
ครับ ครับ
ทั้งสามท่านครับรู้สึกยังไงกับความสามารถของคุณลุงศักดิ์ครับ
สิ่งที่อยากจะชื่นชม พี่ศักดิ์นะคะไม่เรียกลุงศักดิ์เพราะเราดิวกันไว้ตั้งแต่ต้น
ครับ
นะคะ ถ้าวันนี้ประเทศชาติจะพัฒนาอะไรสักอย่างให้ประเทศไทยมันเจริญรุ่งเรืองจริงๆสิ่งแรกที่ต้องพัฒนาคือสถาบันครอบครัว เพราะมันจะทำให้เราเห็นเลยว่า ป่วยให้ แย่แค่ไหนเงินจะไม่มีแค่ไหนลูกหลานจะเจ็บป่วยแค่ไหนครอบครัวอาจจะมีปัญหาแค่ไหนหากแก่นสำคัญคือแก่นทางใจครอบครัวเรารู้ว่าเราจะเดินทางกลับมาแล้วเราจับมือกันเราไม่ทิ้งกันอ่ะ ยังไงอ่ะก็รอด นะถ้าวันนี้สถาบันครอบครัวของบ้านเราแข็งแรงเหมือนกับบ้านของพี่ศักดิ์ที่ทำให้พวกเราได้เห็นในวันนี้นะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นถ้าใจของเรารักกันแล้วเกาะกันไม่ทิ้งนะยังไงเราก็ผ่านมันไปได้ด้วยกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ไอซ์เคย ร้องเพลงกับขลุ่ยผิวไหมครับ
เป็นครั้งแรกครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
เป็นเกียรติมากครับ ผมขอบคุณทางรายการนะครับที่ชวนไอซ์มานะครับ ไอซ์พูดจริงๆนะคือวันนี้เนี่ยไอซ์กลับไปเนี่ยไอซ์ได้แรงบันดาลใจอย่างหนึ่งในการดำเนินชีวิตไอซ์ก็คือเมื่อใดก็ตามที่เราเจอปัญหาใดๆเหมือนที่คุณลุงศักดิ์ได้ได้มีโอกาสเจอกับปัญหาเหล่านั้น และเมื่อใดก็ตามที่เรามองว่าปัญหานั้นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่มันสามารถแก้ไขได้และเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมันได้ด้วยความรักแล้วก็สถาบันครอบครัวแล้วก็ความเข้าใจซึ่งกันและกัน มันทำให้ ปัญหามันดูเล็กมากเลยอะ แล้วมันทำให้ทุกคนสามารถรับรู้ในพลังความสุขเหล่านั้นลุงศักดิ์เป็นศิลปินมากจริงไอซ์ในฐานะศิลปินคนหนึ่งที่อยู่ในวงการบันเทิงได้มีโอกาส ร้องเพลงกับศิลปินที่ โอ้โหใจนี่แบบสุดยอดมาก ยินดีมากครับไอซ์พูดเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วครับดีใจที่ได้ร่วมงานกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณไอซ์มากนะครับ ขอบคุณมากครับ ทางคณะกรรมการครับวันนี้ที่คุณตามารายการก็เพื่อหลานครับหลานที่ชื่อว่าวันใหม่ผมเชื่อว่าวันใหม่คือคนที่ทำให้คุณตาตื่นเช้ามาแล้วทุกวันมีความหมาย
ใช่ครับ
คือยอดดวงใจครับแล้วปัญหาของน้องวันใหม่คือเขาก็จะเคี้ยวอาหารไม่ถนัดครับสิ่งที่สะดวกที่สุดก็คือนมซึ่งเป็นของเหลวครับก็จะสะดวกไม่ติดคอนี่คือสิ่งที่เป็นความฝันที่คุณตาอยากขอให้หลานครับนมเพื่อน้องวันใหม่ครับทั้งสามท่านครับ
คงไม่มีคำอื่นนะคะ นอกจากคำว่า
ผ่าน
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ผมแจ้งเรื่องไปที่ King Power และเรื่องราวชีวิตการสู้ชีวิตความสามารถและสิ่งที่ประสบอยู่นะครับทาง King Power มีความยินดีอย่างยิ่งจะช่วยเหลือดูแลในส่วนนี้นะครับในส่วนเรื่องนมไม่มีปัญหาครับทีมงานเราคำนวณและนมตลอดทั้งปีมูลค่ารวมคร่าวๆก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
และยังมีผ้าอ้อมด้วยมอบให้ใช้ในหนึ่งปีนี้นะครับอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ยังมีมอบทุนในการให้พี่ศักดิ์ไปพัฒนาขลุ่ยผิวให้อยู่กับบ้านเราไปยาวนานนะครับส่งผ่านต่อไปที่ลูกชายนะครับทุนอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ
ขอบคุณครับ
รวมวันนี้ King Power มอบให้กับพี่ศักดิ์ สี่หมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากที่มา Super หกสิบ แล้วก็ทำให้พวกเราได้พลังบวกแรงบันดาลใจมากมายขอบคุณจริงๆครับพี่ศักดิ์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อัจฉริยะพันเก๋าขลุ่ยผิวครับพี่ศักดิ์ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับและขอบคุณไอซ์มากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เรื่องแกเศร้าแต่แกเล่าแบบยิ้มนะ
จริงค่ะ
นะ
พลังบวกของแกนี่แหละที่ทำให้แกผ่านอะไร
อืม
เสียงแบบ
มาเยอะแยะเนี่ย
อื้อหือ
ขอบคุณสำหรับ แพมเพิร์สนะครับที่ให้หลานและก็นมด้วยครับ ทานไปทั้งปีก็ยังไม่หมดนะครับขอบพระคุณมากครับ
คนคนหนึ่งเคยยืนมองไปบนฟ้าอันกว้างใหญ่ วันเวลาเวียนไปก็ยังมองฟ้าตรงที่เก่า ใครจะมองว่าเราเป็นคนชอบย้ำก็ช่างเขา คงมีดาวบางดาวรอคอยมองซ้ำบ้างใช่ไหม ให้ย้ำมันต่อไป ให้ฝันมันต่อไป
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะพันเก๋า คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ ห้าพัน บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super หกสิบ ครับ